สวัสดีค่ะ มาพบกับ kirari nene กันอีกแล้ว และตอนนี้เราก็อยู่ในรายการหลอกมันลวงนั่นเอง และแขกรับเชิญของ nene ในวันนี้นะเป็นถึงคู่จิ้น VTuber ที่แบบว่าน่ารักมากเลย แล้วก็เลือเล่นแรงมากเลย นั่นก็คือ คุณคานอนจากช่อง Kanon Official แล้วก็คุณโทฟุจากช่อง TOFUHIME Channel นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเย
นี้่
ได้รักอ่ะ
<chuckles>
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ คานอนจาก Kanon Official นะคะ เป็น V-Singer ค่ะ
V singer คือวีร้องเพลง
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวคุณโทฟุอะคะ
อะ <laughs> ก็สวัสดีนะคะ TOFUHIME จากโคเทลค่ะ
ไอ้ยา คุณโทฟุจากสังกัดโคเทล แล้วทำไมทั้งคู่ถึงได้มาเป็น VTuber หรอคะ
คานอนนะคะที่มาเป็น VTuber เพราะว่ามีแรงบันดาลใจมาจากค่ายค่ายหนึ่งก็คือค่าย React นะคะ มีคุณเคียวจากค่าย React แล้วก็มีซุยจังจาก Hololive นะคะทำให้นอนอยากมาเป็น VTuber ค่ะ แล้วตรงเนี้ยคือแบบว่าอยากมอบเสียงเพลงให้กับทุกคนโดยที่ไม่ต้องรู้ตัวตนของเรานะคะ
อ๋อ
อืม น่ารัก
นี่ นะนึกว่ามี idol มาจากโคเทลอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยอันนั้นน่าจะเป็นคนของใจหรือเปล่าคะ
ไอ้ยะยะยะ เดี๋ยวคุณโทฟุอะคะ
ก็สำหรับโทฟุนะคะโทฟุก็ชอบทางโฮโลไลฟ์มากๆเลย แล้วก็ด้วยความที่ว่าเวลาโทฟุดูโฮโลไลฟ์ใช่ไหมโทฟุจะมีรอยยิ้มเสมอเลยโทฟุก็เลยอยากมอบรอยยิ้มให้กับคนดูมากก็เลยมาเป็นบ้างซะเลย
ไอ้ยา แล้วข้อต่อไปนะคะ ตัวการ์ตูนอนิเมะที่ชอบคือตัวไหนคะ ขอแค่คนละหนึ่งตัวละคร
คานอนชอบซากุระจากการ์ดแคปเตอร์ซากุระนะคะ
ไอ้ยาแปลงร่างได้
ใช่ใช่ใช่น่ารัก
นะยา
หัวใจของฉันจงปลดล็อกอ๋อคนละเรื่องเหรอคะ
คนละเรื่องแล้ว
อ้าว <laughs>
งั้นเราไปที่ข้อต่อไปเลยนะคะ คือว่าข้อนี้นะเนี่ยนะอยากจะรู้มาก คือว่าเนี่ยรู้มาว่าทั้งคู่เป็นคู่จิ้นกันใช่ไหมล่ะ แล้วทำไมถึงจิ้นกันได้นะ ยังไงนะ ใครไปจีบใครนะ
ไม่จีบค่ะ
อ้ายะ
<laughs>
อ๋อ
เรื่องมันเกิดจาก <laughs> คือมีคนมาป้ายยาคุณโทฟุใส่น่อนน่ะน่อนก็เลยแวะไปดู <chuckles> นิดค่ายหน่อยแล้วกันก็เลยเข้าไปแล้วตอนเนี้ยได้ไปคุยกับคุณโทฟุใช่ไหมแล้วก็ไปคุยคือคุยกับคุณโทฟุแบบว่าถูกคอแล้วรู้สึกว่า
ฮะ
เขาก็น่ารักดีนะ
เฮ้ย
<chuckles> แล้วก็พักหนึ่งน่ะก็เลย
Okay.
วันนั้นเลยก็แบบว่า ไปเตาะเขา เตาะเขาแล้วแบบว่าเออเขาก็น่ารักน่ะก็เลยเตาะเขาไปเรื่อยๆแล้วสักพักหนึ่งก็ไม่นะ เราชอบเขาจังเลย เราหยุดเตาะไม่ได้เราก็เข้าไปหาเขาบ่อยๆน่ะค่ะ พอเริ่มเข้าไปหาบ่อยๆปุ๊บนั่นก็แบบว่า
แล้วก็เลย ได้กัน
ไม่ใช่ค่ะนั่
อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว
น <chuckles> อะไรจีบคุณโทฟุใช่แล้วคุณโทฟุก็น่ารักมากๆเลย
แล้วพอจีบเสร็จปุ๊บ ก็เลยได้กัน
ไป
จีบเก่งมาก
ไม่ได้
ยังไม่ได้เหรอยังไม่ได้ใช่ไหม นี่เป็นกำลังใจให้จีบต่อไปนะคะไอ้ยะ <laughs> ขอให้คุณโทฟุ <coughs> ตอบตกลงไวๆนะคะ
เอาขนมมาเปย์นะคะขนมแล้วขนมน่ะ
ไอ้ยะเห็นไหมเขามีขนมต้องงาน
อ้าวไม่คือว่า
ข้อต่อไปนะคะคือว่ารู้จัก VTuber ทั้งไทยและต่างประเทศคนไหนบ้างแล้วก็สนิทกับ VTuber ไทยคนไหนไหมคะในนี้ขอแค่คนเดียวที่สนิทที่สุดยกเว้นสนิทกันเองอะ
อ๋อ
อุ๊ยสนิทกันเองเหรอคนในค่ายไม่ได้เหรอคะ
สักคนนึงเอาคนเดียวเลยค่ะคนไหนก็ได้
อืม
อืม VTuber ไทยที่หรือต่างประเทศที่สนิทเหรอคะ
ค่ะ
เออน่าจะเป็น ลูกชายน่อนชื่ออีเจนะคะ
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ยคุณขันนั่นกับคุณโทฟูมีลูกกันแล้วชื่อว่าเจ
เออ มันไม่ใช่ค่ะ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะคืออีเจน่ะเป็นคนที่น่อนกำลังวาดโมเดล
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่
2D รีใหม่ให้เขาอยู่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เลยได้ฐานะเป็นหม่าม้า
อ๋อ ไม่ใช่ลูกของคุณโทฟูใช่ไหมอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่นะคุณคนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วคุณโทฟูอะคะมี
เรา
VTuber คนไหนเป็นแบบว่าสนิทอ่ะ
ถ้าในค่ายก็ <chuckles> ถ้าในค่ายโทฟุก็สนิทกับมุจังค่ะมุจัง
โมจัง
ใช่อาคุมุนะคะใช่โทฟุจะสนิทกับมุจังที่สุดเลย
แต่ว่า ถ้าเกิดแบบสนิทจริงๆรักมากๆก็คงจะเป็นคานอน
อุ๊ย อุ๊ยสนิทหรือเปล่าคะคุณน้าเราสนิทกันหรือเปล่านะ
<chuckles> เอ๊หรือว่าเรามากกว่าสนิทหรือเปล่าคะ
ไม่ได้สนิท เอาเอาเอาเร็ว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 เอา
สนิทขนาดไหน
ก็
เร็ว
มากกว่าเพื่อนหรือเปล่านะ
เอา
อุ๊ย
เอาเร็วเอาเร็ว
ความสัมพันธ์เพื่อนใช่ไหมคะ
ฟินแล้ว
โอ๊ยไม่ใช่
เพื่อนจุ๊บแป้งทอดแน่เลย
<chuckles>
ตอนนี้เนี่ยนะชอบดูแอนิเมะเรื่องบุพเพสันนิวาสมากเลย นี่ก็เลยอยากจะถามว่ามีเรื่องที่ชอบมากที่สุดไหมคะ คือเรื่องไหนขอคนละหนึ่งเรื่องอนิเมะก็ได้ละครก็ได้ ซีรีส์ก็ได้
อ๋อ อืมชอบ <chuckles> อานิเมะเรื่อง Haikyuu ค่ะ
ไฮคิว
ใช่
ทำไมอะคะ
Haikyuu มันแบบว่าตัวละครน่ะค่อนข้างจะมี impact คล้ายๆนั่นอย่างหนึ่งเนาะ Hinata น่ะคือเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานมากๆเลยแล้วก็ power แบบว่า ไม่หยุด <chuckles> ไม่หยุดอยู่กับที่น่ะค่ะนั่นเป็นคนแบบว่าชอบพุ่งเข้าใส่เป้าหมาย
อ่า
แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำงานตลอดเวลาด้วยก็เลยแบบอืม
แบบจะให้ทั้งคู่บอกรัก nene แบบฟินๆคนละหนึ่งประโยค
อ๋อ
ได้ไหมคะ
เอ๊ะ
เออ อืมงั้นเออนั่น ก็ มันถ้าบอกแล้วมันก็ไม่จำเป็นต้อง เวอร์วังเนาะก็เดี๋ยวบอกคุณ nene ว่า คานอนรักคุณ nene มากๆเลยนะคะ คุณน่ารั
อ้าวโหยโอ้โห
ก
damage กระจุย damage กระจุย
โทฟุนั่งโทฟุอยู่ตรงนี้นะคะคุณดอนโทฟุอยู่ตรงนี้นะ
มันคือละครนะมันคือละครมันคือ <laughs>
อันคือ acting ก็ได้
มันคือ acting
เอาเร็ว เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วคนจะไปเนี่ยแหละคาดหวังเพราะว่ามีคนเขาแอบมองอยู่ข้างๆเรา อ่ะพอแล้วพอเอาเลยค่ะจัดไป
Acting ใช่ไหมได้ ก็ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดโทฟุนะคะคือพู่กันนะคุณ nene ก็ควรจะเป็นสีน้ำที่เข้ามาเติมเต็มสีสันให้โทฟุค่ะ
Oh my god.
รักที่ไม่มีคำว่ารัก
ฝันดีแล้ว คืนนี้ ฝันดีแล้ว ปิดคลิปแล้วไปนอนดีกว่าจะไปฝันดี
อย่าเพิ่งไป <giggles>
คุณน่าจะฆ่าโทฟุแล้วไหม
อะไรเหรอ
อืม
เพราะว่า nene นะ
อืมไม่ฆ่าคุณโทฟุหรอกนะ
nene รีบไปเพราะว่าเดี๋ยว nene จะโดนคุณธนันค่ะ อย่าฆ่า nene เลยนะ nene การแสดง การแสดง
การแสดงเฉยใช่ใช่การแสดง
อื มๆๆ
แต่ nene คิดจริง
อะอ้าว
ข้ามเราจะข้ามข้อนี้ไปเราจะปล่อยเบอร์เพราะว่าเดี๋ยวพ
ใหม่ดีกว่าใหม่
<laughs>
อจบคลิป nene อาจจะตาบวมได้โดนต่อย คือว่าช่วงนี้ค่ะอากาศไม่ค่อยดีเลยฝุ่น PM 2.5 สูงมาก ทั้งคู่มีวิธีป้องกันยังไงบ้างคะ
อืม ฝุ่น PM 2.5
ใช
อากาศไม่ค่อย่ดีใช่ไหมคะ
อืม
ก็อย่างแรกเราก็ควรจะ protect ตัวเองก่อนเนาะก็ให้ออกกำลังกายกินน้ำนอนให้เต็มที่เพื่อที่สุขภาพเราจะได้แข็งแรงแล้วก็ ต่อสู้กับพวก PM ได้นะคะค่อยไปสู่การที่เราจะแบบว่าไปปรับพวกค่า PM อีกทีหนึ่งเนาะ ว่าเราต้องเริ่มจากการดูแลตัวเองก่อนใช่
นึกว่าบอกว่าให้พกคุณโทฟุไว้ข้างกายแค่นี้ฝุ่น PM 2.5 ก็ทำอะไรคันนอนไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้
โอ้โทฟูใส่กระเป๋า
ย
ไปแล้ว พอแบบว่าอยากแบบว่าป้องกันก็คือเอามาหอมแก้มปุ๊บหนึ่งทีแล้วก็หายเลย
กระเป๋า คุณโทฟุคุณโทฟุ
ค่ะไม่ต้องพึ่งยาแล้วเนาะ
ทำอะ
ห้ามอ่ะ
เอ้ย <laughs> การรายการแบบนี้ไม่ได้นะ
<laughs> เนี่ยบอกให้หอมแก้มอะ
ให้
เปลี่ยนข้อดีกว่า
เราต้องเปลี่ยนนะ
เดี๋ยวเขาจะหวีดกันไม่ต้องสวีทแล้วเปลี่ยนข้อแล้ว อิจฉาแล้วอิจฉาเลย แล้วทั้งคู่ชอบไปเที่ยวประเทศไหนคะหรือว่าใฝ่ฝันอยากไปเที่ยวประเทศไหนคะ
โอ้
นั่น
โห
อืมฮานอยนะคะฮานอยอยากไปญี่ปุ่นน่ะ
ญี่ปุ่น
อืมใช่
เพราะว่าเป็นต้นกำเนิด
โทฟูด้วย
VTuber เนาะ
อืมแต่อันนั้นก็เหตุผลหนึ่งแต่ค่ะนั่นอยากไปญี่ปุ่นเพราะว่านั่นชอบพวกตำนานญี่ปุ่นชอบพวกอะไรแบบนี้อยากไปศึกษาพวกนี้แบบที่ถิ่นฐานของเขามากกว่านะคะใช่
nene ก็ชอบ nene อยากไปอยากลองไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งเที่ยวบาร์โฮส
ฮะ
เอ๊ะ
<laughs>
โอ๊ย
ไม่
โอ๊ยโอ๊ยความลับในใจโอ๊ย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 ความลับออกมาความลับหลุดไม่นะไม่นะไม่เดี๋ยว
เออ โอ้
nene ตัดออกไป ใช่ธรรมชาติแบบซิกแพคแน่นๆเลยชอบ
อืมธรรมชาติไหนนะ
อาจารย์ไหนนะแช่ออนเซ็นบ่อรวมนะ
อืมคุณ nene เนี่ยน่าจะชอบแบบธรรมชาติสรรสร้างหรือเปล่าสรรสร้างคืออะไร
อาวัจจุบันจาว่าฉันประจำตา
ธรรมชาติสรรสร้าง
ได้
ให้โทฟูสร้างให้ไหมคะให้โทฟูสร้างให้ไหม
ได้อยู่
เอ๊ะจะสร้างไหม
ได้อยู่
เดี๋ยวโทฟูไปนั่งสร้างให้ในใจไง
อุ้ย
เอา
อุ๊ยคุณโนบุนอกใจ
ก็ได้ ทุกคน
ล้อเล่น
เขานอกใจกันเด้ดีใจบอเด้ดีใจ
ล้อเล่นล้อเล่น
เขา
ก็สำหรับโทฟูนะโทฟูก็อยากไปญี่ปุ่นเหมือนกันโทฟูถามว่าตำนานชอบเหมือนคุณนนท์ไหมก็ คล้ายๆคุณนนท์นะแต่ว่าโทฟูชอบต้นซากุระที่สุดเลย
เฮ้ย
โทฟูอยากชมซากุระ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นคุณโทฟุก็ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นก็ได้นะ
เอ๊ะทำไมเหรอคะ
ลืมหรือเปล่าว่าคานอนเป็นเทพดอกไม้น่ะ
โอ้ยอยากเห็นซากุระจังเล ย
<chuckles> นี่ดอกไม้ประจำตัวนั่นก็เป็นดอกซากุระนะที่เกิดวันที่4เดือน4นะ
เอ้ย งั้นโทฟุก็คงไม่ต้องไปไหนไกลแล้วสิ อยู่ใกล้ๆคุณนอนแล้วกันเนาะ
จะให้ชมดอกซากุระ ทุกวันเลยค่ะ
อุ๊ย
เน่เน่ เน่เน่ไปหาดารินดีกว่า ไปเร็ว ไปหาท่านแบงกูได้เน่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 เป็นกขอคอคนอื่นเขา เน่เน่เศร้าใจ ทำไม เขาจะหวีต่อหน้าเรา อิจฉา No
อ่ะไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วก็ได้เนอะเราไม่สวีทกันก็ได้เนอะเนอะไปสวีทกันหลังไมค์เนอะเนอะเนอะ
โอเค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 หลังไม่เนาะหลังไม่เนาะ <laughs> อยากให้พูดอะไรกับคนที่กำลังจะมาเป็น VTuber แบบทั้งคู่หน่อยค่ะ
อ๋อ ก็สำหรับเรานะคะคนที่อยากจะมาเป็น VTuber เนี่ย ความรู้สึกที่อยากจะมาเป็นก็คงไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไรเนาะที่อยากจะมอบความสุขให้คนอื่นก็ถ้ามาทำตรงจุดนี้แล้วอาจจะมีท้อบ้างเหนื่อยบ้างแต่ก็อยากให้เดินไปด้วยกันนะคะว่าสังคม VTuber ไทยน่ะไม่ได้มีแค่พวกเราอย่างเดียวยังมีคนอื่นๆอีกมากยังมีสายอื่นๆที่แบบเราจะได้ไป collab กับเขาอีกด้วยแล้วก็ ชุมชนของ VTuber เนี่ยค่อนข้างจะน่ารักอย่า พวกเราก็จะคอย support หน้าใหม่ๆด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ
สังคมน่ารักเนอะใช่แล้วก็
ใช่
อยากให้ทุกคนสู้ๆนะถึงแม้ว่าเส้นทางของการเป็น VTuber นะคะอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลุ่มเขาเรียกอะไรนะกลีบกุหลาบกรุบเฉยเลย
กรุบกรุบกรุบ กรุบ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 
กรุบ กรุบกรุบกุหลาบ ก็อาจจะไม่ได้แบบไปได้สวยเนอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะพวกเราเป็นกำลังใจให้นะ
จู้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 
ใช่ค่ะ
เย
แล้วก็
้
ใช่ๆๆอีกอย่างหนึ่งนะเวลาที่เรามอบความสุขให้คนอื่นเราก็จะได้ความสุขกลับมาเช่นกันนะคะ
เหมือนกับที่คุณคานอนมอบความสุขให้คุณโทฟุแล้วคุณโทฟุก็เลยมอบความสุขกลับมา
โอ้ใช่แล้ว
<laughs> เนเน่จะลากสองคนนี้เข้ามาในไฮเรียมของเนเน่ให้เขาไปสวีทอยู่ในไฮเรียมของเนเน่แล้วเนเน่ก็เหมารวมดีกว่าน่าจะดี โอเค
ก็ถ้าเกิดคุณ nene คิดว่าเอาใจโทฟุไปจากคุณคานอนได้ก็เอาเลยค่ะ
<chuckles>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เนเน่จะไม่ยอมยั้งหัวใจไปจากคุณคานอนหรอกเนเน่จะลากเข้ามาในไฮเรียมของเนเน่แล้วก็เอามาทำไม่ดีไม่ร้ายคืนนึงแล้วก็ทิ้ง
โอ๊ยใจร้ายกับคานอนจังเลยค่ะ
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เอาไปแล้วต้องดูแลกันดีๆ
ได้อย่าเอามาแพ็คคู่เลย ชอบอะทุกคนดูดิน่ารักขนาดนี้ไม่ให้ nene ลงได้ยังไงอะอยากกินหูที่มันกระดุกกระดิกเหลือเกิน
โอ้ย เอ้ยอันนี้ไม่ใช่หูนอนนะมันเป็นโบ
ไม่ใช่มันมีชีวิตน่ะ
เฮ้ยมันเป็นโบวิเศษ
อันมีชีวิตโอ้ยกันอย่างนี้มันงอกมาจากตรงไหนนอ
มันเป็นโบที่ติดกับผมไงนอนเป็นเทพนี่
ไม่ติดผมไม่ติดผมแน่นอนมันต้องงอกมาจากส่วนไหนแน่นอนเลยจากร่างกายอ่ะ
มันอาจจะงอกมาจากหัวใจนอนหรือเปล่านะ
จากใจ
เอ้า
เฮ้ย
อะ แล้วก็หูเล็กๆหูเล็กๆสีน้ำตาลอันนั้นน่ะ
นั่นแหละ
นี่อยากกินน่ะ
หูขยับได้ด้วยนะคะ
ไหนคะ
เห็นไหม
ไอ้เจ๋อจะกระตุกกระตุกกระตุกหูกระตุกกระตุกกระตุกหูน่ารัก อิ่มแล้ว มีทั้งหูเทพดอกไม้แล้วก็ หูอันกระชีดหนึ่งอิ่มและเรียบเรียบเรียบ ยังไงนะคะวันนี้ nene กับทั้งคู่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดติดตามของช่องคุณคานอนแล้วก็คุณโทฟุตด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง nene กดไลค์คลิปนี้ด้วยวันนี้ nene กับทั้งคู่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
บ๊ายบา
ยขอบคุณค่ะ
ย ก็อย่าลืมติดตามผลงานของช่องคานอนคุณโทฟุแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องคุณ nene ด้วยนะคะ ขอบคุณคุณ nene ที่ทำให้เรามาเจอกันวันนี้นะคะ
ขอบคุณเหมือนกันนะคะ